เส้นทางเดินเรือโปรตุกีสชาวชิโน คศสองพันยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง
แต่ให้ขึ้นไปเลยข้าวสีชมพูด้วย
อะไรนะ
ข้าวสีชมพู
แม่เป็นสีชมพูสร้างสีชมพู
ร่วงข้าวครับตายที่ชมพูแค่ข้าวบาลี
นั่นนะหน้านั่นนะ
ครับ ตัวมาได้หรือ
เพื่อเดินทางไปภูเก็ต พม่า โกตาลา อินเดีย มุมไบ คุชารัส อียิปต์ หลังจากที่เราได้เดินทางสำรวจประชาชนชาวเต๋า ประชาชนชาวแต้จิ๋วมาเล ประชาชนชาวโปรตุกีส ในเขตที่ปลอดจากการ ทุจริตและการใส่ร้ายของประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการโจมตีทางศาสนาอย่างรุนแรงจนขาดความเป็นพหุศาสนา แต่ประเทศมาเลเซียกลับมีความเป็นพหุศาสนาก็คือคุณห้ามโจมตีหรือดึงคนจากอีกศาสนาหนึ่งมาเข้าอีกศาสนาหนึ่งในรูปแบบการขู่เข็นหรือบังคับ ก็สามารถที่จะแจ้งความกับตำรวจของมาเลเซียได้ ในการ ระบุว่าเราคือผู้เลือก ดังนั้นหมายความว่า เราสามารถเลือกศาสนาเป็นของตัวเองได้ เราไม่จำเป็นต้องตามสายเลือด เพราะว่าศาสนาเป็นทางจิตวิญญาณ เป็นในเชิงของวัฒนกรรมการกระทำ ที่เป็นรูปแบบที่ถ่ายทอด ออกมา สู่ ผู้คนพหุศาสนานั้นอาจเป็นเรื่องของความเคารพอดีตของบุคคลสำคัญ เช่นโปรตุเกสก็จะเป็นแบบแนวการบูชาวีรบุรุษ และส่วนมากก็มักจะเป็นอวตารซะมากกว่า อวตารชัยสินก็จะได้รับความเคารพมากที่สุด นอกนั้นก็เป็นนักปราชญ์
ชมพูเม็ดสีชมพูไหมอ่ะ โอ้เป็นร่วงที่ชมพู ร่วงมันเลยสีชมพูมานะ ซึ่งเม็ดมันนะ แม่ มีไปแต่ใต้มันนี่มันยันที่ชมพูนะ แต่ว่าใต้ตำรวจ
เกาะแห่งนี้เป็นเกาะ ชุมชนชาวโปรตุเกส ที่มาอยู่อาศัยบนเกาะนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อมาได้มีการทำสัญญาบางอย่าง แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายคนออก เช่น เดินทางกลับไปประเทศสหพันธ์มาเล หรือก็เอา ชาว อิสลามจากมาเลเซียเข้ามาอยู่ แล้วก็จากในประเทศไทยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ จนทำให้ชาวโปรตุเกสออกจาก เกาะนี้ไปโดย ถาวร ศาสนาดีไม่ดีนั้นสามารถมองได้จาก นิสัย สันดานและการสืบทอดสันดานของผู้คน คือสามารถมองได้จากทางกายภาพ โดยรวมและภาพรวมต่างๆ โดยมองจากกิริยาหรือภาษากายนั่นเอง เราไม่จำเป็นต้อง ให้เขาบอกหรืออะไร เราสามารถดูได้จากวิธีการที่เขา สื่อสารผ่านภาษากายมากกว่า หลังจากที่เราได้ดู พื้นที่ปลูกฝักทอง การปลูกข้าวสีชมพูแล้วก็การปลูกผลเมลอนซึ่งจะเป็นการนำส่งไปขายในประเทศไทย ซึ่ง กระบวนการหรือวิธีการเนี่ยดูเหมือนว่าจะ เรียนรู้แบบผสมผสานก็คือเหมือนจะเอามาจาก จักรวรรดอังกฤษซะมากกว่า โดยเป็นการนำเข้า เมล็ดพันธุ์ และกระบวนการต่างๆเพื่อนำมาปลูกที่นี่ ซึ่งก็ยังมีการทำเกษตรกรรมอยู่ที่นี่ค่อนข้างตัดขาดเน้นความสงบนะครับไม่ได้เน้นความสุข ก็คือการเที่ยวของเราส่วนใหญ่เราจะเน้นความสงบ ความตื่นเต้นความเพลิดเพลิน ก็คือเราแบบต้องต้องกด ความเครียดลงอ่ะนะ ไม่ไม่เที่ยวแบบว่า สนุกเวอร์นะไม่ เราก็จะ ซึมซับ จิตวิญญาณ ทางธรรมชาติที่ ธรรมชาติได้สร้างจิตวิญญาณให้กับเรา ผ่านอะตอมผ่านโฟตอนอะไรแบบนี้นี่คือแผนที่ นี่คือภาพรวม แตงโมโบอิ้ง ยืนบนชายหาดแล้วก็แมว เออทำตาแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีคนจากฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอะไรเนี่ยมา นั่งกินตอนกลางคืนเพราะก็มีอาการ jet lag ก็คือตื่นตอนกลางคืนก็คือการเวลาตื่นเวลานอนในสัมพันธ์กับ การ ใช้ชีวิต ด้านดวงอาทิตย์ การหมุนของดวงดาวเนี่ยนะ จบแล้วสำหรับห้านาทีของเราในวันนี้นะครับติดตามคลิปต่อไปกด subscribe แล้วแต่คุณ